ล่าสุดโพสต์ส่งท้าย คนแห่แชร์โมเมนต์ของแพรวพราวแสงทอง วุฒิมือมิกกับความใกล้ชิด ในวงกินหมูกระทะใกล้กันทำงานด้วยกันล่าสุดฝ่ายชายโพสต์อำลาบอกรู้สถานะตัวเอง กำลังเป็นประเด็นฮอตสุดๆในวงการหมอลำหลังจากที่แพรวพราวแสงทอง และบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาประกาศแยกทางแต่เหมือนว่าทางฝั่งแพรวพราวก็ยอมรับว่าได้ไปคุยกับคนอื่นเพราะบิ๊กไม่ใส่ใจไปเที่ยวบาร์เกย์และบิ๊กเองก็เห็นพฤติกรรมของแพรวพราวที่เปลี่ยนไปด้วยและตอนนี้บิ๊กก็ขอถอยและยุติบทบาทในวงด้วย ล่าสุดบนโลกออนไลน์ได้มีภาพของแพรวพราวแสงทองและวุฒิมือมิกเสียงแห่งคณะแสงทองฟินแลนด์ออกมา โดยมีภาพของแพรวพราวและวุฒิที่นั่งใกล้ๆกันตอนที่ไปทานหมูกระทะรวมไปถึงภาพในทิกทอของวุฒิที่ก่อนที่แพรวพราวจะขึ้นเวทีแพรวพราวก็มานั่งใกล้ๆจนคนเกิดสงสัยอะไรกันแน่คู่นี้ ในขณะที่ตาก้านพ่อของแพรวพราวก็ออกมาพูดว่า เราก็ต้องสู้ต่อไปปัญหามีก็ต้องแก้จุดจบก็มีแล้วแต่ว่า เราจะไปจบตรงไหนตนก็จะไปพูดกับแพรวพราวและบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้แต่ตอนนี้บิ๊กไม่อยู่เพราะบิ๊กไปอุดรกับน้องนาริตะ ตนก็อยากจะแนะนำทั้งสองคนให้หันหน้าเข้าหากันแต่เราก็ไม่รู้ว่า จะเป็นไปได้ไหมไม่รับประกันตนก็พยายามและภาวนาตอนนี้เหมือนมีเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันเราต้องใจดีสู้เสือถ้าเราใจร้ายใจร้อนก็คงไม่ดีคนเราก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปไม่มีใครทำอะไรถูกหมดไม่มีใครดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรายอมรับสิ่งที่ทำผิดขอโทษขออภัยบางคนขอโทษกันก็อยู่ด้วยกันไปได้ ตนอยู่ในฐานะคนกลางจะเข้าข้างลูกเขยหรือลูกสาวก็ไม่ได้แต่ไม่ว่าใครจะผิดหรือถูกก็สามารถอภัยให้กันได้ขนาดผียังคุยกันได้ทำไมคนเราจะคุยกันไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นมันมีผลกระทบทุกด้าน ในขณะที่การแสดงของวงแสงทองฟินแลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางแพรวพราวก็ได้พูดบนเวทีว่า หากวันหนึ่งทุกคนไม่รักตนแล้ว ก็ขอให้ทุกคนรักองค์กรรักทีมงานทุกคนตนอยากให้ทีมงานมีกินมีใช้มีความสุขตนทำวงแพรวพราวแสงทองมานานตนไม่อยากให้มันพังเพราะตนและขอโทษทุกคนอยากขอโทษ เอฟ ซี แต่ตนเชื่อว่าทุกกอคนเคยผิดพลาดทั้งนั้นแต่ตนเป็นคนในสื่อเท่านั้นเวลาผิดพลาดก็เลยมีดราม่าคนเหยียบย่ำซ้ำเติม ตนยอมรับในสิ่งที่พลาดแต่แล้วแต่ว่าจะแก้ไขอย่างไร ทางด้านวุฒิมือมิกได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าผมขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับขอบคุณระยะเวลาสี่เดือนกว่าๆรวมๆหนึ่งศูนย์ศูนย์งาน รับเชิญมินิเต็มวงขอบคุณบอสทั้งสองท่านที่เมตตาให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวง ขอบคุณการ support ดูแลเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นค่าแรงการเดินทางที่พักอาหารการกินแม้กระทั่งความรู้สึกดีๆและการให้กำลังใจกับลูกน้องทุกคนผมเต็มที่กับการทำงานที่สุดแล้วการกระทำใดๆที่ล่วงเกินหรือไม่เหมาะสมกราบขอโทษบอสทั้งสองท่านและเพื่อนร่วมงานทุกๆคน ครับ สุดท้ายนี้ผมไม่ได้เจตนาที่จะทำลายครอบครัวใครเพราะผมรู้สถานะตัวเองอยู่แล้วว่าเป็นแค่ลูกจ้าง